เหตุการณ์วันนั้น มันทำให้ผมเชื่อว่าการที่เราตกหลุมรักใครสักคนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเนี่ย มัน มีอยู่จริงๆ
แล้วพี่เป็นไงอะดินเนอร์
ก็ไม่เป็นไงอ่ะทานข้าวเสร็จก็กลับบ้าน
แล้ว ไอ้ลุงนั่นแหละครับ
เฮ้ยนี่ลุงเลยเหรอนี่ก็เวอร์
ชอบไหมแบบรักแรกพบเลยไหมครับ
เว้ยชงชอบอะไรเล่านี่คนเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งเองนะ ไอ้ประเภทที่เจอครั้งแรกแล้ว ถูกใจใช่เลยอ่ะมันไม่มีจริงหรอก นี่นายเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เหตุการณ์วันนั้น มันทำให้ผมเชื่อว่าการที่เราตกหลุมรักใครสักคนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเนี่ย มัน มีอยู่จริงๆ
เอาเชนอยู่ฟังด้วยเหรองานวันเนี้ย ปกติเห็นโดดตลอดอะ
ครับ พอดีจู่ๆวันนี้ก็มีความรู้สึกอยากฟังบรรยายขึ้นมาครับ
โอเค ฝากนะครับ โอเค เอาล่ะทุกคนครับวันนี้นะครับเรามีเกสพิเศษนะครับเขาจะมาเล่าประสบการณ์ทำงานดีไซน์ระดับนานาชาติเลยนะครับ คุณหยินครับ MD บริษัท V Design ครับเชิญครับ
เออพี่หยินกับอาจารย์หยางเป็นอะไรกันล่ะครับ
คิดว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า เป็นพี่น้องกันค่ะ เชน เชน นายเชน
เฮ้ย ครับ
โอ้ยไปแล้วเดี๋ยว จะไปอาบน้ำนอนละ นายกลับไหวใช่ไหม
ห่วงผมอันนี้
อืมก็ใช่อ่ะ เจ้านายก็ต้องเป็นห่วงลูกน้องเป็นธรรมดา
โหพี่หยินครับก็เป็นห่วงผมในฐานะแฟนบ้างก็ได้
เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ยินเข้าหรอก
เลิกห่วงได้เลยครับตรงนี้เนี่ยปลอดคนปลอดภัยแน่นอนครับสามารถเป็นห่วงผมในฐานะแฟนได้เต็มที่เลยครับ
เบาๆหน่อย
นี่ผมยังพูดดังอีกเหรอนี่ผมแทบจะกระซิบนะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอถึงบ้านปุ๊บผมจะรีบรายงานหาเลยนะครับคุณแฟน
อืมแค่นี้นะ
คุณนายครับ
ไม่เห็นผิดใช่ไหมที่ฉันทำตามที่ฝัน สิ่งเดียวที่รู้ตอนนี้ฉันรักเธอ so ไม่ต้องมีเหตุผลคนมันรักเพราะว่ารักก็มาเกินพอคนที่หาคนที่รอใจมันฟ้องว่าเป็นเธอนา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  เป็นคำถามและมันก็เป็นคำตอบ